สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมครับ ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมเหมือนเดิมนะครับ ครับ วันนี้มาดูแพะหลวงปู่อ่ำวัดหนองกระบอกครับศีลลุงเขื่องนะฮะอ่า เป็นตัวแรกผมได้ดูแล้วตัวแรกมันช้ำนะมันคนช้ำหน่อยนี่ให้มันดูตัวไม่ช้ำนี่อืมดูตัวไม่ช้ำครับแม่ดูดูตัวนี้เนี่ยดูลักดูลักษณะพี่เนี่ยแม่การวางขา ดูการวางขา ดูเขาดูหางนะดูก้นเห็นไหมอ่าที่ผมบอกไปไหมดูลักษณะครูพับกับลุงเขื่องเนี่ยแกะไม่เหมือนกันพี่คนละสีคนละสไตล์กันเลย ของลุงเขื่องเนี่ยจะอ่าจะแต่งไม่เรียบ ไม่เรียบไม่เนียนแต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวใช่ไหมคือแบบนี้พี่มันทำของเก๊ไม่เหมือนนะคนแกะยังไงก็ไม่มีทางเหมือน เพราะมันคนละคนกันนะผมบอกอะดูหน้าใช่ไหมนะดูหน้าดูข้างหน้าดูลักษณะทรงนะดูด้านหน้าเนี่ยพี่แพะเล่นไม่ยากเลยผมบอกให้แพะเล่นง่ายมากถ้าเกิดว่าพี่ตั้งใจดูนะก็เข้าไปศึกษาหลายๆหลายๆหลายๆคลิปแบบพี่เป็นแล้วนะดูลักษณะการเจาะข้างหน้าเห็นไหมอือฮึเหมือนกันเป๊ะดูหน้าดูหน้าตาพี่แต่ละตัวดูหน้าตาแต่ละตัวเห็นไหมสี่ตัวเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเออ <laughs> แต่ขนาดตัวไม่เท่ากันอ่าเห็นไหมพี่ดูขนาดไหมก็เป๊ะพี่คืออย่างเงี้ยคือแพะแท้พี่สากลนิยมเลยโอเคนะพี่นะอย่างนี้ก็หลายบาทนะพี่หลักแสนนะหลายหลายแสนนะตัวหนึ่งเนี่ยใช่หายากพี่ไม่มีแล้วสินเนี้ยเล่นง่ายมากพี่แต่ตัวจริงหายากหายากโคตรแพะเศรษฐีพี่อือฮึอือฮึโอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวที่สามกันดีกว่าครับผมครับ